พี่จิรายุครับ วันนี้ออกรถมาจากตรังเนี่ย ใช้เงินเท่าไหร่พี่
ใช้เงินแค่ 990 บาทครับ
ตามนั้นเลยครับพี่
แค่นั้นจบเลย
ฝากยืนยันให้หน่อย ออกได้จริงไหม
990 บาทออกได้จริงครับ
ออกได้จริงครับ
รับแล้ววันนี้
รับแล้ว ฝากถึงมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่หน่อยนิดนึง
ฝากถึงทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะออกรถก็นึกถึง Perfect Car เป็นอันดับแรกนะครับ
ได้
เขาแก้ไขปัญหาเราได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ก็มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมพี่ที่ดูอยู่แล้วกำลังลังเลอยู่อาจจะเข้ามาดีไหมหรือไม่เข้ามาดีอะไรอย่างนี้
ถ้าใครสนใจรถก็คืออยากให้มาที่ Perfect Car นี่เลยนะครับผมคือถ้าเคสมีปัญหาหรือว่าอะไรเองอะคือถ้าเซลล์หรือใครที่น้องๆที่ดูแลเองบอกว่าได้คือได้แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ perfect ตามชื่อเลยครับ
นะครับ ก็ผมฝากพี่ฮะแนะนำหน่อยสำหรับใครอยากหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง
เอาใครอยากมีรถมือสองมาที่ Perfect เลยครับ ผมประทับใจ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมนะ
มีรถเยอะครับผม
ได้ครับนะก็ยังไงก็ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ครับพี่นะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
รบกวนพี่ฝากกับพี่ๆที่สนใจรถนิดนึงค่ะพี่ว่าตอนนี้โปรเราเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณ
ก็ใครที่สนใจรถมือสองนะครับ สภาพดีใหม่ก็มาที่ Perfect Car ได้เลยนะครับพี่รับรองว่ารถสวยแน่นอนครับ ก็ใช้เงินออกรถแค่ไม่กี่บาทครับผม
พี่วัชรินทร์ช่วยรีวิวให้ท่านผู้ชมท่านอื่นฟังนิดนึงค่ะสั้นๆว่ารู้สึกยังไงที่มาออกรถที่นี่
เราส่วนหนึ่งเรามั่นใจแล้วแหละ แล้วก็ได้รถที่ถูกใจ แล้วราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับเกษตรกรไม่มีเงินก้อนครับไม่มีเงินก้อนตรงนี้ผมเรียนเลยว่าเซลล์ปิ๊กเนี่ยสามารถจัดให้ท่านได้ครับ
ค่ะ
แล้วพี่บุญล้อมมีอะไรจะพูดถึงแฟนๆทางบ้านไหมพี่
ก็ฝากนะครับ
โอเค
ได้จริง
ได้จริงเหรอเดี๋ยวขับรถกลับไปใช่ไหมพี่นะ
เดี๋ยวขับรถกลับแล้ว
โอเคได้ครับยังไงก็ขอบคุณพี่บุญล้อมมากครับแล้วขอบคุณครับก็ดูมาจากช่องทาง YouTube เลยที่กำลังจะเผยแพร่คลิปนี้เลยเนาะแล้วก็เป็นไงพี่มาเห็นรถวันนี้ตัวจริงเลยนะครั้งแรกเลยใช่ไหม เมื่อวานอาจจะได้ดูเป็นวิดีโอสั้นๆไปก่อนนะครับก็วันนี้ได้มาเห็นรถตัวจริงเป็นไงประทับใจไหมพี่
รถสวยครับ
รถสวยนะ
Perfect สมชื่อ
Perfect สมชื่อนะครับขอบคุณมากครับพี่นะครับแล้วก็การบริการของเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยพี่สะดวกไหม
สะดวกรวดเร็วครับถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อน้องวินได้ครับบริการรวดเร็ว
ยินดีเลยครับนะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ป๋อนมากๆเลยนะครับอันดับแรกนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะถ้าใครสนใจรถมือสองนะครับก็อย่าลืมนึกถึงวินนะครับวิน Perfect Car ครับในวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ แล้วขอถามนิดนึงนะคะว่ามีความประทับใจอะไรกับ Perfect Car คะ
ก็รถเขาสวยค่ะ แล้วก็บริการดีมากเลย
โอเค
เซลล์ก็น่ารัก
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอให้ขับรถเดินทางปลอดภัยนะคะ ได้รถสวยๆไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ใช้ฟรีทุกอย่างเลยใช่ไหมค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการตามที่หนูแจ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเรื่องเอกสารเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อใช้เวลาไม่นานครับประมาณ2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
2-3ชั่วโมงรู้ผลเลยใช่ไหมอ๋อถูกใจไหมพี่
ครับผม ถูกใจครับ
โอเคงั้นหนูขออนุญาตให้พี่ฝากถึงคนที่สนใจออกรถที่นี่หน่อยนะคะ
ครับ สนใจเชิญแวะ รับรถได้ที่เพอร์เฟคคาร์ครับบริการทันใจ ไม่ถึง3 ชั่วโมงครับผ่านครับ
โอเคก็ยังไงขอบคุณมากนะคะพี่แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Fortuner 2.4
สวยถูกใจมาก
ขอบคุณมากๆยินดี
น้องโอดูแลดีมากเลยค่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้ายเลยนะ โอเคแล้วพี่ป่านขออนุญาตนะครับพี่ป่านออกด้วยโปรโมชั่นอะไรเอ่ยตัวนี้ได้ส่วนลดได้อะไรยังไง
พี่ได้ส่วนลดโปรโมชั่น 50,000 ใช่ไหมเออ
โอ้ ใช่ที่ผมให้หมดตัวหมดเนื้อหมดตัว
ใช่แล้วก็ขูดรีดได้อีกนิดหน่อยนะ
โอเค <laughs> ขูดรีดได้อีกนิดหน่อยวันนี้ก็
นิดหน่อยนิดหน่อย
พี่ป่านประกอบอาชีพอะไรครับในการซื้อรถ
ส่วนตัวพี่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นร้านอาหารอยู่ที่อุดรเป็นร้านสเต็กค่ะ
คิด แล้วคิดว่ายากไหมอาชีพนี้ออกรถ
ก็ ตอนแรกก็กลัวๆแต่ตอนนี้ไม่ยากละง่ายมาก
ไม่ยากเลยผมบอกต่อได้เลยว่าอาชีพอะไรก็ได้
ใช่
พี่โอทำได้หมด
พี่โอทำได้หมดค่ะ
<laughs> ยินดีครับพี่ป่านก็ยังไงนะครับผมฝาก ให้พี่ป่านเนี่ยดูแลเรื่อง พี่น้องหรืออะไรเงี้ยครับที่แบบอยากจะได้รถหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาให้ผมดูแลเนี่ยผมยินดีนะครับพี่ป่านฝากแนะนำให้ผมหน่อย
ได้เลย ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็
ยินดีมาก
กลับอุดรเลยอ๋อเดี๋ยวเที่ยวกรุงเทพคืนนึง
ยัง เที่ยวก่อนมาแล้วก็ให้มันคุ้ม
ไหนๆก็มาแล้วโอเคได้เลยครับแล้วก็ หลังการขายพี่ป่านมีอะไรแนะนำน้องหรือว่าอยากจะได้รถเพิ่มหรือจะอะไรยังไงเนี่ยแนะนำที่ Perfect ได้เลยนะครับพี่
ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ป่าน
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณโอเหมือนกัน
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน็อตอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้น็อตจะมา ชม รถที่ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าภายในวันนี้นะครับจำนวนเกือบ 10 คันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจบริษัทเรานะครับผมครับผม วันนี้ ผมจะส่งมอบทั้งหมดเลยนะครับ คือจอดด้านหน้า แล้วก็วางโบให้กับคุณลูกค้า พร้อมทั้งตรวจเช็คระยะให้กับคุณลูกค้าอย่าง ที่เคยแจ้งให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมก็มีเจ้า Camry ถึง 3 คันเลยนะครับ Revo 2 คันนี้ ถ้าคุณลูกค้าติดตามคลิปของบริษัทนะครับ ก็คือว่า 2 คันนี้มาอยู่แค่ 7 กิโลเองนะครับผมก็ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ โปรในเดือนนี้นะครับ ออกรถ 999 บาท มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าถึง 50,000 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดแน่นอน ออกรถแค่ 999 บาท มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าถึง 50,000 บาท ค่าจัด ค่าโอน มูลค่า 20,000 บาทนะครับ ก็แถมฟรีให้กับคุณลูกค้านะครับ อาชีพอะไรก็ออกได้ จัดทั่วไทย ส่งทั่วโลกสโลแกนเดิมของน็อต ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกำลังใจให้กับ Not Perfect Car ด้วยครับ ขอบคุณครับ